สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าครับ ในป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพด เกษตรบ้านนาพาเพลินครับ นี่ครับ กำลังเป็นลูกสวยๆ ครับ เดี๋ยวพาชมครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ กำลังเป็นฝอยครับ เป็นข้าวโพด พันธุ์หยังล่ะ ก็ลืมชื่อ เพราะว่าเอามาปลูกแล้วก็ลืมพันธุ์ครับ หญ้าก็งอกๆ เด้อพี่น้องครับ บ่ทันได้เสียอยู่ <laughs> เดี๋ยวมีเวลาว่างจะมาเสียแล้ว เสร็จจากภารกิจจากทำไร่ทำนา เดี๋ยวนี้กำลังยากอยู่ อันนึงก็คือการทำไร่ทำนาเนาะ เกษตรเฮา เกษตรเฮาก็คือช่วงนี้ก็คือขาดบ่ได้คือการทำข้าวทำน้ำ เพราะว่าเคยเฮ็ดมาทุกปี ทุกครั้ง ทุกเวลาครับ ขาดบ่ได้คือเกษตรกรเฮาก็คือการทำไร่ทำนา ทำฮั้ว แล้วก็ทำสวนผสมผสานกันไปครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเครือ เครือมะบวบยักษ์ บักบวบยักษ์ นี่ครับ แต่ว่าทันได้เป็นหมากดอก เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดค้าง ทันได้เฮ็ดอยู่นี่ ลมอุ้มกันอยู่ <laughs> เครือหลายกว่าค้าง โอ้ย กับบรรยากาศ มื้อนี้คือคิดว่าคือสิบ่มีฝนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกรินเบิดมื้อครับ ทำงานทำการก็บ่ได้ ทำก็บ่ได้เต็มที่ เพราะว่าเปียกครับ สิ่งสำคัญก็คือหนาวครับพี่น้อง <laughs> อากาศหนาวครับ นี่ครับ ข้าวโพดลูกใหญ่ๆ นี่ครับ ฝักใหญ่ๆ นี่ครับ ก็คิดว่าสิปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินในฮั้วในสวนเฮานี่แหละครับ ก็จั่งใดก็ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆ จากเกษตรบ้านนาพาเพลินครับ ที่ให้ความรู้เคล็ดลับบ่หลายครับ น้อยๆ แต่ว่าให้มีประโยชน์เนาะครับเนาะ สิ่งดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ากับเกษตรบ้านนาพาเพลินครับผม ส่ำนี้แหละครับ เก็บข้าวโพดก่อนครับ